ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา และเวียดนาม หรือที่เรียกว่า CLMV เป็นประเทศคู่ค้ากันมาอย่างยาวนาน และมีความสำคัญกับเศรษฐกิจของไทย เนื่องจากยังมีโอกาสทางการค้าและการลงทุนอีกมาก อี ไอ ซี ได้ประเมินสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของ CLMV หลังการระบาดของ COVID-19 ที่รุนแรงขึ้นในภูมิภาค และการฉีดวัคซีนที่ยังอยู่ในอัตราที่ต่ำ เป็นปัจจัยกดดันสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจในปีนี้ของ CLMV ชะลอตัวกว่าที่ประเมินไว้ อย่างไรก็ตาม การส่งออกของ CLMV ที่ยังเติบโตได้ดีอยู่ ตามทิศทางการค้าของโลก จะช่วยลดผลกระทบต่อเศรษฐกิจได้บ้าง สำหรับประมาณการการเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชา คาดว่าจะโตได้ต่ำที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ โดยปรับลดลงจากประมาณการเดิมที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการยกระดับมาตรการควบคุมการระบาดของ COVID-19 สำหรับปีหน้า อี ไอ ซี ประเมินว่าเศรษฐกิจกัมพูชาจะเติบโตอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจสปป.ลาว มีแนวโน้มชะลอตัวลงที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ จากประมาณการเดิมที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเพิ่มมาตรการควบคุมการระบาดของ COVID-19 สำหรับปีหน้า อี ไอ ซี ประเมินว่าเศรษฐกิจสปป.ลาวจะเติบโตอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจเมียนมามีแนวโน้มที่จะหดตัวอย่างรุนแรงเป็นลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยหดตัวเพิ่มขึ้นจากประมาณการเดิมที่ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการระบาดของ COVID-19 ที่ซ้ำเติมผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการรัฐประหาร สำหรับปีหน้า อี ไอ ซี ประเมินว่าเศรษฐกิจเมียนมาจะเติบโตอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจเวียดนาม แม้ว่าภาคการส่งออกของเวียดนามจะยังคงเข้มแข็ง แต่ อี ไอ ซี คาดว่าเศรษฐกิจเวียดนามจะเติบโตอยู่ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ โดยปรับลดลงจากประมาณการเดิมที่คาดการไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากผลกระทบของการระบาดรอบที่สี่ของเวียดนาม สำหรับปีหน้า อี ไอ ซี ประเมินว่าเศรษฐกิจเวียดนามจะเติบโตอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ อี ไอ ซี ประเมินว่าในระยะต่อไป ปัจจัยหลักที่มีผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ CLMV ได้แก่ หนึ่ง มาตรการควบคุมการระบาดที่มีประสิทธิภาพและทันท่วงที รวมถึงความคืบหน้าในการฉีดวัคซีน ซึ่งจะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจพลิกฟื้นกลับมาได้ สอง ขนาดและประสิทธิภาพของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งภาคการคลังและการเงิน ที่จะช่วยลดผลกระทบต่อภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจ และ สาม ปัจจัยความเสี่ยงรายประเทศ ได้แก่ ความไม่สงบทางการเมืองของเมียนมา และความสามารถในการชำระหนี้สาธารณะของสปป.ลาว ท่านสามารถติดตามบทวิเคราะห์ฉบับเต็มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี อี ไอ ซี ดอท คอม